สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ผมจะพาท่านผู้ฟังไปทำความรู้จักกับเรื่องราวที่น่าสนใจ และแฝงไว้ด้วยบทเรียนอันล้ำค่า นั่นคือเรื่องของเปรต 12 ตระกูล ในความเชื่อทางพุทธศาสนา การกระทำในชีวิตของเรานั้น จะส่งผลอย่างไรในภพหน้า และถ้าเราต้องไปเกิดในภพภูมิที่เรียกว่าเปรตจะเป็นอย่างไร วันนี้ผมจะพาท่านผู้ฟังไปสำรวจภพภูมิแห่งความทุกข์ทรมานนี้ เพื่อให้เราได้ตระหนักถึงผลของการกระทำและนำมาเป็นบทเรียนในการดำเนินชีวิต เพราะคำสอนเหล่านี้มิใช่เพียงความเชื่อ แต่เป็นคติเตือนใจให้เราระมัดระวังในการกระทำของตนเอง 1. อธิสังคลิกเปรต เปรตโครงกระดูก คือเปรตที่มีร่างกายเหลือเพียงแค่โครงกระดูก ผอมโซเห็นกระดูกชัดเจน แทบไม่มีเนื้อหนัง เปรตประเภทนี้เกิดจากความตระหนี่และความโลภในชาติก่อน เปรตประเภทนี้เคยเป็นคนร่ำรวย แต่ไม่เคยทำบุญทำทาน ยิ่งมีมากกลับยิ่งตระหนี่ ปฏิเสธที่จะแบ่งปันแม้แต่อาหารให้กับคนยากไร้ หวงแหนสมบัติ และไม่เคยช่วยเหลือผู้อื่น ผลกรรมนั้นทำให้เขาต้องกลายเป็นเปรตที่หิวโหยตลอดเวลา แม้มองเห็นอาหาร แต่เมื่อเข้าใกล้อาหารจะกลายเป็นไฟ ทำให้ไม่สามารถกินได้ ต้องทนทุกข์ทรมานด้วยความหิวโหยนับพันปี ความตระหนี่และความโลภนั้นจะนำมาซึ่งความทุกข์ในภายหลัง การรู้จักแบ่งปัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และทำทานตามกำลัง จะสร้างบุญกุศลให้ตนเองในภายภาคหน้า 2. มังสเปสิเปรต เปรตเนื้อหลุดลุ่ย คือเปรตที่มีเนื้อหลุดลุ่ย มีแต่ก้อนเนื้อห้อยระโยงระยาง น่าสยดสยองยิ่งนัก เปรตประเภทนี้เกิดจากการทำร้ายร่างกายผู้อื่นในชาติก่อน ในอดีตชาติ คนผู้นี้เคยเป็นนักเลงอันธพาล ชอบทำร้ายผู้อื่นให้บาดเจ็บ บางครั้งถึงขั้นพิการ ไม่เคยสำนึกผิดในการกระทำของตน หรือเคยเป็นคนที่ทำอาชีพฆ่าสัตว์ ชำแหละเนื้อสัตว์โดยไร้ความเมตตา เมื่อตายไป วิบากกรรมจึงส่งผลให้เขาเกิดเป็นเปรตที่มีเนื้อหลุดลุ่ย รู้สึกเจ็บปวดทรมานตลอดเวลา เหมือนถูกชำแหละอยู่ตลอด และมีสัตว์ร้ายคอยมากัดกินเนื้อที่ห้อยอยู่ สร้างความทรมานอย่างแสนสาหัส การไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ทำร้ายร่างกายของคนและสัตว์ มีความเมตตากรุณา จะทำให้เราพ้นจากทุกเวทนาเช่นนี้ 3. มังสปินทเปรต เปรตก้อนเนื้อ คือเปรตที่มีก้อนเนื้อเป็นปื้นๆตามร่างกาย เหมือนถูกตีจนช้ำ เปรตประเภทนี้เกิดจากการทำร้ายสัตว์ในชาติก่อน ผู้ที่เกิดเป็นเปรตประเภทนี้ มักเป็นผู้ที่ทารุณกรรมสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นการทุบตี ทรมาน หรือฆ่าสัตว์อย่างโหดร้าย อาจเคยเป็นพรานที่ล่าสัตว์โดยไร้ความปราณี หรือเป็นคนเลี้ยงสัตว์ที่ทารุณสัตว์เลี้ยงของตน ผลกรรมทำให้เขาต้องกลายเป็นเปรตที่ถูกทุบตีอยู่ตลอดเวลา รู้สึกเจ็บปวดไปทั้งร่าง ก้อนเนื้อตามร่างกายถูกสัตว์ต่างๆมารุมกัดกิน เป็นความทรมานที่ไม่มีวันสิ้นสุด เราควรมีความเมตตาต่อสรรพสัตว์ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ไม่ทำร้ายหรือทรมานสัตว์ เพราะสัตว์ก็มีชีวิตและความรู้สึก การเบียดเบียนชีวิตอื่นย่อมนำมาซึ่งผลกรรมที่น่ากลัว 4. นิชวิเปรต เปรตไร้ผิวหนัง คือเปรตที่ไม่มีผิวหนังปกคลุมร่างกาย เห็นเนื้อ เอ็น และกระดูกชัดเจน เปรตประเภทนี้เกิดจากการหลอกลวงผู้อื่นในชาติก่อน ในอดีตชาติ คนผู้นี้เคยเป็นพ่อค้าที่ไม่ซื่อสัตย์ หลอกลวงลูกค้า โกงตาชั่ง ขายของปลอม หรืออาจเป็นคนที่โกหกหลอกลวงผู้อื่นเป็นนิสัย ทำให้ผู้อื่นเสียทรัพย์และเสียใจ เมื่อตายไป กรรมจึงตามมาให้ผล เกิดเป็นเปรตที่ไม่มีผิวหนังปกป้องร่างกาย ทำให้สัมผัสกับความร้อน ความเย็น และสิ่งแวดล้อมโดยตรง รู้สึกเจ็บปวดแสนสาหัส แมลงและสัตว์เล็กๆ มาไชชอในเนื้อ ทรมานอย่างที่สุด ความซื่อสัตย์เป็นสิ่งสำคัญ การหลอกลวงผู้อื่น แม้จะได้ประโยชน์ในระยะสั้น แต่จะนำความทุกข์มาสู่ตนเองในระยะยาว จึงควรดำรงตนด้วยความซื่อสัตย์สุจริต 5. อสิโลมเปรต เปรตขนดาบ คือเปรตที่มีขนเป็นดาบคมแหลมออกมาจากผิวหนัง เวลาขยับตัว ขนเหล่านั้นจะทิ่มแทงร่างกายตัวเอง เปรตประเภทนี้เกิดจากการใช้อำนาจในทางที่ผิดในชาติก่อน ในอดีตชาติ ผู้ที่เกิดเป็นเปรตประเภทนี้ มักเป็นผู้มีอำนาจ เช่น ผู้ปกครอง ข้าราชการ หรือผู้นำ ที่ใช้อำนาจกดขี่ข่มเหงผู้อื่น บังคับขู่เข็น หรือใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในการทำร้ายผู้อื่น ผลกรรมทำให้เขาต้องกลายเป็นเปรตที่ทุกครั้งที่เคลื่อนไหวร่างกาย จะถูกดาบทิ่มแทงตัวเอง เจ็บปวดไปทั้งร่าง ไม่สามารถอยู่นิ่งได้ เพราะมีแรงบีบคั้นให้ต้องเคลื่อนไหวตลอดเวลา อำนาจนั้นเปรียบเสมือนดาบสองคม การใช้อำนาจต้องตั้งอยู่บนความถูกต้อง เป็นธรรม และเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม ไม่ใช่เพื่อกดขี่หรือทำร้ายผู้อื่น 6. สติโลมเปรต เปรตขนหอก คือเปรตที่มีขนเป็นหอกแหลม ยาวกว่าและใหญ่กว่าเปรตขนดาบ เวลาลมพัดมา ขนเหล่านั้นจะกระทบกันและทิ่มแทงร่างกาย เปรตประเภทนี้เกิดจากการทำร้ายผู้อื่นด้วยวาจาในชาติก่อน มีเรื่องเล่าว่าในอดีตชาติ ผู้นี้เคยเป็นคนที่ชอบพูดจาทำร้ายจิตใจผู้อื่น ด่าทอ ประนาม นินทา ใส่ร้าย สร้างความเจ็บปวดให้ผู้อื่นด้วยคำพูด เปรียบเสมือนใช้วาจา เป็นอาวุธทิ่มแทงหัวใจคนอื่น ผลกรรมทำให้เขาต้องกลายเป็นเปรตที่ถูกหอกทิ่มแทงอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะขยับตัวอย่างไร หอกเหล่านั้นก็จะทิ่มแทงทั้งจากภายนอก และภายในร่างกาย เป็นความเจ็บปวดที่ไม่อาจหลีกหนี วาจานั้นเป็นอาวุธที่ร้ายแรง สามารถทำร้ายคนได้ลึกถึงจิตใจ เราควรพูดแต่คำที่ดี มีประโยชน์ เว้นจากการพูดร้าย เพราะคำพูดที่ทำร้ายผู้อื่น จะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเอง 7. อุสุโลมเปรต เปรตขนลูกศร คือเปรตที่มีขนเป็นลูกศร พุ่งทะลุไปมาทั่วร่างกาย เปรตประเภทนี้ เกิดจากการใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่นในชาติก่อน ในอดีตชาติ ผู้ที่เกิดเป็นเปรตประเภทนี้ มักเป็นคนชอบยุแหย่ให้คนอื่นแตกแยกกัน พูดเสี้ยมสอน สร้างความเข้าใจผิด ทำให้มิตรภาพหรือความสัมพันธ์ของผู้อื่นพังทลาย หรืออาจเป็นผู้ที่กล่าวหาผู้อื่นในสิ่งที่เขาไม่ได้ทำ ผลกรรมทำให้เขากลายเป็นเปรตที่ถูกลูกศรพุ่งทะลุร่างกายจากทุกทิศทาง เจ็บปวดอย่างแสนสาหัส ลูกศรบางดอกยังมีพิษ ทำให้เกิดความทรมานยิ่งขึ้น และทุกครั้งที่คิดถึงการกระทำในอดีต ลูกศรจะยิ่งพุ่งเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อน การสร้างความแตกแยกและใส่ร้ายผู้อื่น เปรียบเสมือนการยิงลูกศรไปทำร้ายหัวใจคน สุดท้ายลูกศรเหล่านั้นจะย้อนกลับมาหาตัวเรา เราควรรักษาวาจาสัตย์และส่งเสริมความสามัคคี 8. สูจิโลมเปรต เปรตขนเข็ม คือเปรตที่มีขนเป็นเข็มแหลม เล็กและแหลมคมกว่าลูกศร ทิ่มแทงผิวหนังและทะลุเข้าไปในร่างกาย เปรตประเภทนี้เกิดจากความอิจฉาริษยาในชาติก่อน มีเรื่องเล่าว่า ในอดีตชาติ ผู้นี้เคยเป็นคนที่มีจิตใจอิจฉาริษยาผู้อื่นอย่างรุนแรง ไม่อยากเห็นใครได้ดี คอยกลั่นแกล้ง ขัดขวางความสำเร็จของผู้อื่น มีความสุขเมื่อเห็นคนอื่นทุกข์ และเศร้าใจเมื่อเห็นคนอื่นสุข ผลกรรมทำให้เขากลายเป็นเปรต ที่มีเข็มแหลมคมนับไม่ถ้วนทิ่มแทงร่างกาย เข็มเหล่านั้นจะคอยเคลื่อนไหว และทิ่มแทงอวัยวะภายใน สร้างความเจ็บปวดไม่รู้จบ ยิ่งเคยอิจฉาใครมากเท่าไหร่ ความทรมานก็ยิ่งทวีคูณ คติเตือนใจจากเปรตประเภทนี้คือ ความอิจฉาริษยา เป็นไฟเผาตัวเอง ไม่ได้ทำร้ายใครมากเท่ากับทำร้ายตัวเรา การยินดีในความสุขความสำเร็จของผู้อื่น จะนำความสงบสุขมาสู่จิตใจเราเอง 9. ทุติยสูจิโลมเปรต เปรตขนเข็มใหญ่ คือเปรตที่มีขนเป็นเข็มแหลมขนาดใหญ่ ใหญ่กว่าและแหลมกว่าสูจิโลมเปรต ทิ่มทะลุร่างกายตลอดเวลา เปรตประเภทนี้เกิดจากการด่าว่าผู้อื่น และการพูดจาหยาบคายในชาติก่อน ในอดีตชาติ ผู้ที่เกิดเป็นเปรตประเภทนี้ มักเป็นคนปากร้าย ชอบด่าว่าผู้อื่นด้วยถ้อยคำหยาบคาย สาปแช่ง พูดจาไม่เคารพผู้ใหญ่ หรือสร้างความเจ็บปวดให้ผู้อื่นด้วยคำพูดอย่างรุนแรง ผลกรรมทำให้เขาต้องกลายเป็นเปรตที่ถูกเข็มขนาดใหญ่แทงทะลุร่างกาย โดยเฉพาะที่ปากและลิ้น รู้สึกเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส ไม่สามารถกินอาหารหรือดื่มน้ำได้ เพราะทุกครั้งที่พยายาม ปากและลิ้นจะถูกเข็มแทงอย่างรุนแรง คติเตือนใจจากเปรตประเภทนี้คือ วาจาสุภาพอ่อนหวานเป็นเสน่ห์ของคน การพูดจาหยาบคาย ด่าทอผู้อื่น จะนำมาซึ่งความทุกข์ยากในภายหลัง เราควรสำรวมวาจา พูดแต่สิ่งที่ดีงามและมีประโยชน์ 10. กุมพันธเปรต เปรตอัณฑะใหญ่ คือเปรตที่มีอัณฑะใหญ่เท่าหม้อ หรือโอ่ง ต้องแบกอัณฑะเดินไปไหนมาไหนอย่างทุลักทุเล เปรตประเภทนี้เกิดจากการประพฤติผิดในกาม หรือล่วงละเมิดทางเพศในชาติก่อน มีเรื่องเล่าว่าในอดีตชาติ ผู้นี้เคยเป็นคนที่ล่วงละเมิดทางเพศผู้อื่น ประพฤติผิดในกาม เช่น ผิดลูกเมียคนอื่น ข่มขืน หรือล่อลวงผู้อื่นมาเพื่อสนองกามารมณ์ หรืออาจเป็นผู้ที่ประพฤติผิดศีลธรรมทางเพศอย่างร้ายแรง ผลกรรมทำให้เขากลายเป็นเปรตที่ต้องแบกอัณฑะ ใหญ่โต หนักอึ้ง เดินไปที่ใดลำบาก อีกทั้งยังมีไฟลุกไหม้อยู่ตลอดเวลา สร้างความเจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัส ไม่มีที่พักพิงหรือเวลาผ่อนคลาย คติเตือนใจจากเปรตประเภทนี้คือ กามารมณ์ที่ไม่สำรวม นำไปสู่การกระทำที่ผิดศีลธรรม จะนำมาซึ่งทุกข์ทรมานในภายหลัง เราควรสำรวมในกาม ไม่ล่วงละเมิดผู้อื่น และดำรงตนอยู่ในศีลธรรม 11. คูทนิมุขะเปรต เปรตจมอุจจาระ คือเปรตที่จมอยู่ในหลุมอุจจาระ สิ่งปฏิกูล และสิ่งโสโครก ไม่สามารถขึ้นมาได้ เปรตประเภทนี้ เกิดจากการทำความชั่วร้ายหลายประการในชาติก่อน ในอดีตชาติ ผู้ที่เกิดเป็นเปรตประเภทนี้ มักเป็นคนที่ประพฤติตนเลวทราม ทำชั่วหลายประการ อาจเคยเป็นคนที่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นอย่างร้ายแรง หรือเป็นคนที่ใช้อำนาจหน้าที่ในทางทุจริต สร้างความเสียหายแก่ส่วนรวม บางตำนานกล่าวว่า เปรตประเภทนี้อาจมาจากผู้ที่สร้างอุปสรรคขัดขวางการทำบุญของผู้อื่น หรือเป็นผู้ที่ทำลายศาสนสถาน ลบหลู่พระรัตนตรัย หรือขัดขวางไม่ให้ผู้อื่นได้บำเพ็ญกุศล ผลกรรมทำให้เขากลายเป็นเปรตที่ต้องจมอยู่ในหลุมอุจจาระที่เน่าเหม็น พยายามดิ้นรนขึ้นมา แต่ไม่สำเร็จ ทั้งยังมีสัตว์ร้ายคอยกัดกินร่างกาย ทั้งร้อน ทั้งเหม็น เป็นความทรมานที่ไม่อาจบรรยาย คติเตือนใจจากเปรตประเภทนี้คือ การทำความชั่วนั้น แม้ในที่ลับหรือคิดว่าไม่มีใครรู้ กรรมย่อมติดตามให้ผลเสมอ เราควรละเว้นจากความชั่วทั้งปวง ส่งเสริมการทำความดี และไม่ขัดขวางการทำความดีของผู้อื่น 12. ปพตูปมะเปรต เปรตถูกภูเขาบดขยี้ คือเปรตที่ถูกภูเขาบดขยี้ร่างกาย ถูกทับอัดอย่างทรมาน เปรตประเภทนี้เกิดจากการทำร้ายผู้มีศีลในชาติก่อน มีเรื่องเล่าว่าในอดีตชาติ ผู้นี้เคยเป็นคนที่ข่มเหงรังแกผู้ทรงศีล ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์ นักบวช หรือผู้ปฏิบัติธรรม อาจเคยทำร้ายร่างกาย ด่าทอ หรือสร้างอุปสรรคในการประพฤติธรรมของท่าน บางตำนานกล่าวว่าผู้ที่เกิดเป็นเปรตประเภทนี้ คือผู้ที่เคยทุบตีพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ หรือผู้มีพระคุณ หรืออาจเป็นผู้ที่พยายามทำลายพระพุทธศาสนา หรือศาสนาอื่นๆ ผลกรรมทำให้เขากลายเป็นเปรต ที่ต้องถูกภูเขาหินบดขยี้ร่างกาย กระดูกแตกหักทุกชิ้น ได้ยินเสียงกระดูกตัวเองแตกดังกรอบแกรบ แล้วร่างกายจะประกอบคืนมาใหม่ เพื่อให้ถูกบดขยี้ซ้ำไปซ้ำมาไม่รู้จบ คติเตือนใจจากเปรตประเภทนี้คือ การทำร้ายผู้ทรงศีล ผู้มีคุณธรรม หรือผู้มีพระคุณ เป็นบาปอย่างร้ายแรง เราควรเคารพและอุปถัมภ์ผู้ทรงศีล และกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ เรื่องของเปรต12 ตระกูลที่ผมได้เล่าให้ฟังวันนี้ อาจฟังดูน่ากลัว และน่าสยดสยอง แต่แท้จริงแล้ว นี่คือคติเตือนใจที่บรรพบุรุษของเรา ต้องการสื่อสารกับลูกหลาน แก่นแท้ของเรื่องเหล่านี้คือ การเตือนให้เราระมัดระวังในการกระทำ คำพูด และความคิดของเรา เพราะทุกอย่างล้วนมีผลตามมา ตามหลักกฎแห่งกรรม หากเราทำดี พูดดี คิดดี ผลย่อมเป็นความสุขความเจริญ แต่หากเราทำชั่ว พูดร้าย คิดร้าย ผลย่อมเป็นความทุกข์ทรมาน เรื่องของเปรต12 ตระกูลนี้ จึงเป็นเสมือนกระจกเงา สะท้อนให้เราเห็นผลของการกระทำชั่ว ในรูปแบบต่างๆ และเป็นเครื่องเตือนใจให้เราดำรงตนอยู่ในความดี ท่านผู้ฟังครับ ผมหวังว่าเรื่องราวที่ได้เล่าวันนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตของท่าน และเป็นเครื่องเตือนใจให้ทุกท่านมุ่งมั่นทำความดี เพราะทุกการกระทำของเราในวันนี้ จะกำหนดชะตาชีวิตของเราในวันหน้า และถ้าหากท่านผู้ฟังชอบเนื้อหาในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของพวกเรา เพื่อรับชมเนื้อหาดีๆ เกี่ยวกับความเชื่อทางพุทธศาสนา และคติธรรมต่างๆ ที่จะมาอย่างต่อเนื่อง และถ้าท่านมีคำถามหรือหัวข้อที่อยากให้ผมพูดถึงในครั้งต่อไป สามารถพิมพ์ลงในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมจะนำมาพิจารณาและตอบกลับอย่างเร็วที่สุด ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังจนจบ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ